ความมั่งคั่งเนี่ย มันไม่ได้หมาย ถึง มีเงินมีสิ่งของอย่างเดียวค่ะ สิ่งที่ทุกคนต้องตื่นรู้ก็คือ นะคะ วันนี้คุณโชคดีแล้วนะ ที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ค่ะนะคะ จำคีย์สำคัญในการใช้ชีวิตเลยค่ะนะคะ บางคน ลืมไปเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ลืมค่ะ ลืมตัวเองค่ะ นะคะ ลืมไปว่าเฮ้ยเราควรคิดแบบนี้ค่ะว่า โชคดีเนาะที่วันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่แต่ถ้าเราไม่มีลมหายใจแล้วเราจะไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ เวลาเราเครียดเนี่ย เราวิตกกังวลนะคะสับสนกับปัญหาชีวิตเช่นเรื่องเงินเนี่ยค่ะนะคะ ถ้าเรากลับมานิ่งๆค่ะ ตั้งสติ หรือสวดมนต์ภาวนา ครูบาอาจารย์ก็จะพาสวดมนต์พาตั้งจิตขอให้ หลายอย่างในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญก็ให้เราเป็นคนดี คิดดีพูดดีทำดีทำอะไรก็สำเร็จ เจอแต่คนดีๆ ไม่พบศัตรูเจอใครที่เป็นศัตรูก็ให้ออกห่างไปจากชีวิต ใครที่เขาไม่ได้คิดหวังดีกับเราไม่เมตตาเราก็ในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญก็จะพาสวดพอเรา ได้มาแล้วได้เงินมาแล้วมาลงทุนลงมือทำก็ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีเงินปลดหนี้ปลดสินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วครูจะพาอธิษฐานนะว่าเราจะตั้งจิตยังไง โดยการใช้สามสิ่งเนี้ยของกฎแรงดูดเนี่ยกฎจักรวาลเนี่ยเอามาใช้แล้วทำให้ชีวิตของเราเอาแบบว่าเฮ้ยใครๆก็อยากมีชีวิตแบบนี้จริงหรือไม่จริงคะ อยากมีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ค่ะมันเป็นไปได้นะถ้าเราเรียนกฎแรงดูดเราจะลืมความทุกข์ไปเลย แล้ว เราปรารถนาสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นเงินสิ่งของ เราก็จะได้ค่ะแต่ถ้าเราต้องเห็นคุณค่าในคนนี้ก่อน เราจะแบ่งปันเสมอค่ะคุณจะแบ่งปันเสมอว่าให้เรากลับมาขอบคุณบอกรักตัวเองค่ะ นะแล้วก็พูดดีๆกับตัวเองค่ะโอบกอดตัวเองไว้ค่ะนะคะ ครูลุงแบ่งปันเรื่องแล้วก็เป็นการ์ดค่ะ การ์ดนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์นี่แหละ แล้วทีนี้การ์ดเนี่ยใบแรกนะครูเอามาส่งต่อให้กับทุกคนด้วยค่ะ นะคะให้เรากลับมาทบทวนเป้าหมายของเราค่ะ ให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองหรือสวดมนต์ก็ได้แล้วตั้งจิตอธิษฐานค่ะ หรือจะนั่งสมาธิถ้าเราฟุ้งซ่านจริงๆก็คือต้องนั่งสมาธิแล้วล่ะค่ะ การที่เราคิดไปฟุ้งซ่านหรือแบบ ไม่สงบสักทีสิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้คือการนั่งสมาธิค่ะ ถ้าเราไม่นั่งเองเราต้องไป search หาครูบาอาจารย์ค่ะที่เขาพาทำนะ อย่างน้อยมันจะพาเราไปถูกทาง